กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งฝั่งลาวทั้งฝั่งไทยทั้งต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวต้าก็มาที่บ้านครับล่องๆแหละเนาะก็พาบ่าวจิตเพิ่น มาสัมภาษณ์สอบถามมาอัน ถามมันพอ น้องเตี้ยเพิ่นแหละเนาะเพิ่นก็จังใด มื้อนี้เพิ่นก็อยู่เฮือนอยู่ซ่านพ่อแม่พี่น้องก็มานำกันกับบ่าวจิตบ่าวแซน จังใดก็ สิถามน้องเพิ่นเนาะน้องเพิ่นก็นั่งขมอกอยู่พ่อแม่พี่น้องโดยจังใดก็สิพาพ่อแม่พี่น้องถามเพิ่นเนาะ โอ้พอดีเป็นตาแพงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่เนาะนี่ก็หันแม่เพิ่นสบายดีแม่ <laughs> โดยสบายดีสบายดีนี่ก็บ่าวจิตเนาะมานำกัน
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเด้อพ่อพี่น้องเด้อก็มานำกันพ่อพี่น้องเอ้ยโดย
สบายดีสบายดี โดย เนาะแล้วโอ้เพิ่นก็อยู่เฮือนมื้อนี้ก็ได้เดี๋ยวก็คือว่าพาบ่าวจิตเพิ่นมาแหละบ่าวจิตบ่าวแซน ก็จังใดอยากมาถามเรื่องแบบ
จังว่าเนาะก็อย่ามีผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่น คือได้ฝากเงินมาให้บ่จิต
โอ้
เล่นเรื่องเสาก่อนนะพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ว่าเอาทยอยไปเนาะ
โดยกะ โดยกะยังบ่ฮู้ดอกเนาะว่าสิฮอดขั้นตอนใดเนาะแต่ตอนนี้เพิ่นก็มาให้เว้าเรื่องสาวเรื่องใหม่ก่อนบ่
โดย คือ อิงตามงบเนาะว่าได้ก็เนาะก็คืออัน้
โอ
ได้ทีละอันบ่ได้ก็ได้ทีละอย่างว่าได้ก็
โดย กะ
ไปทีละอย่างเนาะ
ถ้า เนาะถ้าก็จังใดก็ บ่เหลือ มันขาดเรืออันใดก็คือว่าเนาะน่าสิมี
โด
เข้ามาเรื่อยๆอยู่เนาะ
ยก็
จังใดก็ขอเป็นกำลังใจให้เพิ่นจังใดก็
คือว่าแหละเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็คือถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะอยากสมทบทุนเนาะ
โดย โดย
ด้วยสร้างบ้านให้กับอันครอบครัวของพ่อเพิ่นเนาะ
โดย
ก็สามารถ
ติดต่อมาเนาะ
ติดต่อมาหาบ่าวต้าหรือบ่าวจิตก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยเพิ่นก็โอ้เพื่อนเพิ่นก็เซ่แล้วพ่อแม่พี่น้องจังซั่นก็มีแต่สิถามน้องเพิ่นก็เนาะน้องเพิ่นก็นั่งขมอกอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังซั่นขึ้นเทิงเนาะ
ไป
เพราะว่าที่ให้อันบ่าวจิตเพิ่น ขึ้นมาสัมภาษณ์สอบถามตื้มนี่แหละเพราะว่ามื้อนั้นก็ บ่าวต้าก็สัมภาษณ์เพิ่นแล้วเนาะแล้วก็ได้มีผู้ใหญ่ใจดีทั้งบ่าวจิตเพิ่นแหละพอเพิ่นขึ้นหัวขั้นใดพี่น้อง <laughs> พุ่นน่ะปอโธ่ เฮิบอัพเฮ็บบาดนี้ โอ้ขึ้นทีเลยอ่ะสบายดีสบายดี <laughs> สบายดีนาง อ๋อผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะลืมไปเลย
ผู้ชาย
ผู้ชายพี่น้องไปยังหน้าตาคือ <laughs> หวานให้กว่าผู้หญิงแท้ <laughs> เป็นยังหูดังนี่ฮะ
ลง
ลบอ่ะสบายดีแม่
สบายด
<laughs> โอี โดยมื้อนี้ก็พ่อเพิ่นเนาะ
โดย
จังได๋มื้อนี้บ่ได้ไปดำนาบ่มื้อนี้
บ่ได้ไปมื้อนี้เมื่อยพักผ่อนก่อน
ไป บ่ได้ไป
โอ้พักผ่อน
โดยมื้อนี้
โด ย
ไปแล้ว
กะมื้อนั้นเนาะบ่าวต้ามาก็บ่พ่อ ผมเห็นน้องพ่อแต่พ่อเพิ่นแหละเนาะ
โดย
โดยโอ้ จึง ไกลไกลบ่บ่นั้นไปดำนา
ไกลเติบแล้วพูน
ไกลเติบโอ้ <laughs> เพิ่นก็หยอกกันตามภาษาเด็กน้อยเนาะพี่น้อง
โดย
อ่ะเข้าไปนั่งใกล้ๆอันแม่รุ่น
ได้หรอก
อย่าดื้อเด้อฉันบ่าวให้เงินชื่อหนุ่มได้ฉันไปดื้อนี่ <laughs> อับอับอับบัดนี้ <laughs> ผู้หนบโอ้ เป็นเครียดได้พ่อพี่น้องเอ้ยทืบตึมตึมตึมเพิ่นก็ได้ <laughs> ผู้น้อยนี่เนาะ
ว่า
เนาะพ่อเพิ่นก็ออกมาแล้วสบายดีพ่อ
จ้าจ้า
โดย
เกิดความทรงอย่าง
อ่ะหมอหำผู้นี้เอบโอ้พี่น้องนบเอางามขนาด เอบเอบพัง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 นี่เอา
มาลูก
สบายดี
เงินนี่
มาลูก
เอาไปชื่อหนุ่มเด้อเอาขอบใจบ้าขอบใจบ้า
สบายดีลูก
ขอบใจเด้อ
เอาผู้น้อยผู้น่ะ อับ ไปน้องเลยเนาะ โอ้มีแต่ผู้ชายพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็หยอกกันดื้อตามภาษาเด็กน้อยเลยเนาะ
ไปไปเขาทางไป
อัน ผู้นี้จักปีแล้วเนี่ย
อันนี้ละ
ลืมแล้ว
เกิด2015
โอ้
2015
ไล่ๆกันเลย
เกิด 2 ปีไปเดือนเป็น7 ปีเนาะ
โอ้แม่นแม่น
ไม่ว่า
นั่งลงลูกนั่งลง
โดย
เกิดอยู่ห้อง
เจ้าสิลงตารางบ่
เจ้า
โอ้เนาะอ่ะให้พอเพิ่นลงก่อน โดย
เกิด 2015
<laughs> โอ้โดยก็มื้อนี้ก็ มาพ่ออัน เมียเพิ่นเนาะ โอ้แสดงว่าเจ้านี่ก็ได้เมียน้อยสมควรเนาะเจ้าก็เนาะ
น้อยปานใดอายุเชาะ 24 25 ปี
24 25 ปีบ่เนี่ยโอ
ลูกคน้ตามพอเนี่ยไม่เท่าเลย
โอ้โดย
บ้านพอบ้านเกิดบนพออยู่เวลาบุรีคน
<laughs> ผู้นี้เบิ้งผู้นี้จะเอาเมื่อเป็นน้องแหละผู้นี้ ดื้อขนาดผู้นี้เนาะ <laughs> โอ้แต่ผู้นี้นี่เป็นนกเป็นเอาพี่น้องเลยเพิ่นก็ใหญ่กว่าหมู่ โอ
ก็จะมัดแค่
้
15 ล้านงัวตัวนึง
โดย อันนี้ฮะ
ในมออยู่มอชุดเลย
โอ้เพิ่นอยากอันมัดแขนเอานี้
กับหัวหน้ากองก็ใหญ่กินอยู่เวียงจันทน์นี่มัดกันนี้
โอ้เพิ่นอยากได้
ว่าให้
โอ้แต่พ่อ
ไม่แล้วก็ทุกอย่าง
ไม่ยอมให้
ก็บ่ยอมให้เนาะ
จ้าจ้าจ้า
ยอมแล้วทุกอย่างอยู่นะ
ถึงสิทุกข์สิยากก็บ่ยอมขายลูกเนาะโอ้เพิ่นก็
จ้าจ้า เพิ่นว่าจะ บ่แม่นหาเงิน15 ล้านเดี๋ยวต่อไปจะหาน้ำมันนี่
โอ้เพิ่นก็ สงสารเนาะลูกโอ้
บ่ยอมให้เลย
ถึงสิ ทุกข์สิจนก็เลี้ยงเอาเนาะลูกเฮาเนาะโอ้โดย
จ้าจ้า บ่ได้จริงไงเนี่ยแม่มันได้ปาดออกลูกหัวเจ้าได้ปาดนั่นน่ะ
โอ
แต่ว่า 2-3 ล้านมันบ่ได้ปาดเด้
้โดย <laughs> นบมือตลอดเพิ่นก็โอ้เก่งเก่งบัดใหญ่มาลงเฮียนเด้อ เด้อ
คนมี
โดยพุ่นท่านที่ได้เป็นโดยแล้วพี่น้องเลย บ่ยากสอนเพิ่นก็ ฉลาดผู้นี้เนาะเพิ่นฉลาดเพิ่นจักความผู้นี้ พ่อแม่เพิ่นก็
ลูกเนี่ย
บอกสอนดีเนาะ นบมือตลอดพี่น้องโอ้ขาผู้นั่งตีตะหมอบตอบขาพี่น้องเอ้ย แต่สงสาร
พูดคนในลูก
น่าแต่
เดี๋ยว
ผู้น้อยนี่ยังดื้ออยู่เพราะว่ายังบ่จักหยังดอกเนาะแล้วก็ผู้นั้นแฮงคัก
เอว
<laughs> แอวอยู่เนาะ
บ่นะบายปลุกเงินเฮาเลยมาได้ไว้ลูก
<laughs>
ว่า
อยากได้หยังหำอยากได้เฮือนบ่ โอ
โอ้ยมาลูก้
อยากได้เฮือน โดยเด้อบ่ต้องอื้อเด้อ
โดยลูก
โดย โดยเพิ่นน่ะ เพิ่นอยากได้เฮือนแต่พันก็คือสิเป็นจริงเลยเนาะเพราะว่าก็ รอลุ้นเบิ่งเพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีทางบ่จิตเพิ่นก็ได้เข้ามาแล้วเนาะ จังไดเพิ่นสิปลุกเฮือนปลุกซานให้บ่ก็พาเพิ่นมานำกันคือเก่าแหละพ่อแม่พี่น้อง
โดย
โดย
บัง
ก็ได้เห็นแล้วเนาะนี่ก็เมียเพิ่นมื้อนั้นมากับพ่อแต่เพิ่นกับลูกน้อย
บ่เสียใจ มันรุ่นเลยลูก
<laughs> โดย ก็จังซั่นก็บ่าวต้าก็สิให้บ่าวจิตขึ้นมาสัมภาษณ์สอบถามต่อเนาะเพราะว่าเพิ่นยัง
เรียนว่า ฝรั่งจะเอาเมื่อเขาบ่ให้เมื่อฝรั่งอยู่
เดี๋ยวว่าโพเสีย
บ่ทำนะ
โอ้
เขาไม่ยอมให้เมื่อ
ฝรั่งเพิ่นก็อยากได้บ่นี่ฮะโอ้
มันยอมให้เมื่อ
โดย
ทำโพเสีย
โอ้
ขาดสติ
พาฝรั่งก็อยากได้พ่อฝรั่งเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ธรรมดาแต่ขนาดบ่าวต้ายังอยากได้เมื่อนี่ เมื่อบ่อยู่ลำบาว หือ
เมื่อมาลูก
เมื่อบ่เมื่อโอ้อยากเมื่อนำอีกพี่น้องเอ้ย บ่คิดฮอดพ่อแม่บ่
บนลง
คิดฮอด ถ้าเมื่ออยู่ลำบาวก็ดำนาเป็นอยู่บ่นี่หือ บ่าวดำนาเด้
เป็นอยู่
เมื่อ ดำนาได้บ่าวก็ลูกชาวไร่ชาวนา เมื่อแล้วก็ลงโรงเรียนคิดฮอดแม่ก็มายามจำใหญ่เนาะเมื่อบ่
โดยลูก
โอ้ โดยก็เอาจากว่าหัวเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็โอ้เป็นตาฮักตาแพงขนาดผู้นั่งมอกอยู่เนาะ
ไป
นั่นก็ มาพ้อเพิ่นแล้วเจ้าชื่อจังไดเนาะเฮาก็ลืมเฮาถามชื่อแก้วโอ้แก้วมณีผู้น่ะ
แก้วมานี่ ก็ลูกตู้นี่เลย
โดยเจ้าได้เฉพาะอันถามเพิ่มเติมอีกเนาะเพราะ
คือคำยาง
คำแยงเนาะพอคำแยง
นามสกุลพลวิชิต
ผลมีสิทธิ์โดย
บ้านเกิดนามวิระบุรี
<laughs> โอ้เพิ่นก็อยู่ทาง เมืองวิระบุรี
จ้าจ้า
จะจังใดก็บัดนี้ก็สิให้บ่าวจิตเพิ่นเนาะขึ้นมาสัมภาษณ์สอบถามตืมเพราะว่า มื้อนั้นบ่าวต้าก็ได้ถามแล้ว
อะไรก็ยากลูกเอ้ย ได้เฮือนก็พอแล้วลูกโอ้ย
โดยก็ให้สู้ๆเนาะ
จ้าจ้า
โดยจังใดก็
อาเตียเลย
โดย <laughs> สิได้ขอโตลงเนาะบัดนี้ให้บ่าวจิตเพิ่นขึ้นมา
โดย
เพิ่นขึ้นมาสบายดีเพิ่นงามๆเด้อหำเด้อ โอ้เก่งๆอ้าวเจ้าสบายดีสบายดี <laughs> โดย
ให้ทีละเลย
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่าวต้าก็ได้ถามน้องเพิ่นแล้วล่ะก็ขึ้นไป ถามพ่อถามแม่เพิ่นมื้อนี้แม่เพิ่นก็อยู่พ่อแม่พี่น้องมื้อก่อนน่ะพ่อเนาะแม่เพิ่นก็ไปดำนาแซงพ่อแม่พี่น้องแต่มื้อนี้เพิ่นก็ได้อยู่เฮือนโอ้เพิ่นว่าหยุดก่อนเนาะเซาเมื่อยเพราะว่าฝนตกแน่มื้อนี้กันตกลิ้นๆไปฟอยแหละ เพราะว่าเดือน3เดือน4แล้วเนาะมันก็ตกห้ำดอกม่วงดอกงิ้ว <laughs> เดือนซานล้านแป้นเพิ่นก็คือเห็นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ เซไปแล้วเนาะ <laughs> น้องเพิ่นก็ยืนคอยตะงอกอยู่ก็ สิให้บ่าวจิตเพิ่นขึ้นไป สัมภาษณ์สอบถามเพิ่มเติมเนาะเพิ่นก็บ่ทันฮู้รายละเอียดดอกเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ขึ้นไปถามเรื่องราวของพ่อของแม่ของน้องๆเพิ่นนำบ่าวต้ามื้อนั้นก็มีแต่บ่าวต้าเนาะขึ้นไปอันนี้ก็สิให้เพิ่นขึ้นไปถาม เรื่องราวของพ่อแม่น้องเพิ่นเป็นจังใดเนาะบัดนี้ก็บ่าวต้าสิได้ขอจบคลิปก็สิได้ขออวยชัยอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องจงอยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะขอให้สุขภาพแข็งแรงเบิดผู้สู่คนเด้อขอให้ร่ำให้รวยเนาะอันนี้บ่าวต้าก็จะได้ขอจบคลิปแล้วเนาะ ก็คือว่าถ้ามีผู้ใหญ่ท่านใดอยากช่วยเหลือ ทั้งน้องแล้วก็พ่อแม่ ครอบครัวเพิ่นเนาะเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อมาทางเฟซทางไลน์ของบ่าวต้าได้เนาะท้ายนี้บ่าวต้าก็สิขอจบคลิปแล้วพ่อแม่พี่น้องก็บ่มีหยังหลายก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวต้าแต่ต้นจนจบเนาะบ่าวต้าจะได้ขอจบคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้องก็จะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี